สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับผู้ชงนะครับคนดีฟรีดาวน์ที่โชว์รูมรถยนต์มือ 2 Perfectcar นะครับโชว์รูมตั้งอยู่ที่ซอยลาซาน 87 ถนนสุขุมวิท 105 นะครับแขวงบางนาเขตบางนากรุงเทพมหานครมาง่ายๆครับผมนะก็เจอหน้ากันเหมือนเดิมเหมือนทุกครั้งเลยนะครับนะก็จะมีรถดีๆมารีวิวให้ชมกัน 1 คันนะครับนะคันนี้เป็นรถเก๋งขนาดเล็กเครื่องยนต์ 1,500 ประหยัดน้ำมันแบรนด์หลัก คันนี้เลยนะครับนะก็ก่อนจะไปชมคลิปกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับนะส่วนใครสนใจอยากได้ข้อมูลแบบด่วนๆนะครับโทรมาได้ที่เบอร์ 0971818000 นะครับผมนะอ่ะมารับชมกันดีกว่านะครับคันนี้ที่ผมเอามารีวิวให้ชมกัน 1 คันเนี่ยเป็นรถค่ายโตโยต้านะครับเครื่องยนต์ 1,500 cc เป็น Vios นะครับ Toyota Vios 1.5 ตัว G นะครับ ระบบเกียร์ออโต้ CVT นะครับ ตัวนี้ Minor Change หน้ามาจากปี 16 นะครับ Minor Change เครื่องยนต์ ระบบเกียร์เป็น CVT แล้วนะครับนะ ตัวนี้จะเป็นรถปี 2017 นะครับ ตัว G Good นะครับ ระบบเกียร์ออโต้ CVT ด้วยนะครับนะ สิ่งที่ท็อปขึ้นมากว่าตัว E นะครับ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ Daytime Running Light ให้นะครับ แล้วก็ มีไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ แล้วก็กระจังหน้าอย่างที่บอกไปครับ เป็นตัว Minor Change จากโฉมปี 2016 นะครับผมสำหรับราคาขายนะครับ Vios คันนี้นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ 457,000 นะครับ 457,000 ใช้งานมาเพียงแค่ 150,000 กิโลเท่านั้นนะครับ 150,000 กิโลเท่านั้น แต่ราคานี้ครับ ย่อมมีราคาพิเศษให้แฟนคลับเราเสมอนะครับ ให้ FC เราเสมอนะครับ คันนี้จะมีโปรจอง 4,000 มีส่วนลดเพิ่ม 40,000 นะครับนะ หากส่วนลดโปรโมชั่นออกไป คันนี้จะเหลืออยู่เพียงแค่ 417,000 ผ่อนค่างวดอยู่ที่ประมาณ 7,000 บาทนะครับ ตลอดอายุสัญญานะครับ 7,000 บาทตลอดอายุสัญญานะครับนะ คันนี้อ่ะมาดูตัวรถกันนะครับ บอดี้เป็นตัวสีมาเป็นสีขาวนะครับคันนี้นะนี่นะครับ แล้วก็มีลายล้อแม็กที่เป็นลายเฉพาะสำหรับตัว G Good นะครับ จากศูนย์เดิมๆของโตต้าเลยนะครับผมนะสีก็อาจจะหมองไปบ้างอะไรบ้างนะครับ เพราะวันนี้เป็นรถเข้าใหม่ใจร้อนเอาไว้ชมกันก่อนเลยนะครับนะวันส่งมอบมีบริการขัดเคลือบสีนะครับลบรอยลงแว็กให้รอบคันเลยนะครับผมนะนอกจากนั้นครับนอกจากบริการขัดเคลือบสีแล้วนะครับก่อนส่งมอบผมมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องแล้วก็เช็คของเหลวให้ทั้งหมดเลยนะครับนะรวมถึงเช็คตัวรถให้ทั้งหมด 29 รายการ มั่นใจปลอดภัยก่อนรับรถได้เลยครับผมนะอ่ะมาดูครับนี่ด้านท้ายก็จะมีกล้องมองหลังนะครับนะมีกล้องมองหลังแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะครับนะตัวนี้จะเป็นเหมือนตัวสะท้อนนะครับนะตัวสะท้อนขับตอนคืนก็ไฟทับทิมนะครับเพิ่มความปลอดภัยได้ด้วยครับผมนะเดี๋ยวเปิดข้างหลังดูกันว่ากว้างไหมตัวนี้ ตัวรถเป็นระบบน้ำมันอย่างเดียวนะครับไม่มีก๊าซหรือไม่มีแก๊สนะครับตัวนี้นะรถเดิมๆนะครับผมนะนี่หน้าเดิมท้ายเดิมสวยๆกันไปเลยนะครับบอดี้นะครับยางอะไหล่แม่แรงเครื่องมือครบถ้วนนะครับผม นะครับไปดูภายในกันใครที่หลงรักรถยนต์แบรนด์โตโยต้าแล้วอยากได้ภายในสีดำนี่เลยครับ คันนี้เลยครับนะภายในเป็นเบาะ 5 สีดำนะครับนะแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นลายเฉพาะของตัว Vios ตัวนี้เลยนะครับผมถามว่าตัว Vios บางคนบอกว่าแคบไหมไม่แคบนะครับของผมเนี่ยโดยส่วนตัวมีความสูงอยู่ที่ 173 เซนติเมตรเดี๋ยวนั่งให้ดูนะครับผมอ่ะนะครับนั่งสบายนะถ้าหุ่นแบบผมนะครับด้านหลังเนี่ยสามารถนั่งได้ 3 คนแบบไม่เบียดนะครับ1นะครับ2นะครับแล้วก็3สบายๆมีที่วางแก้วให้ด้วยนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวไปดูตรง คนขับกันบ้างนะครับ มา นี่ครับภายในนะครับนี่ ลองดูครับมีหน้าจอแสดงผลกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับเชื่อมต่อบลูทูธเล่น FM AM ได้นะครับใส่แผ่น DVD ได้ระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ CVT นะครับมีพวงมาลัย multifunction นะครับเพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่นะครับนะไม่ต้องเอื้อมมือไปเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่องเปลี่ยนโหมดนะครับตรงนี้สามารถบังคับการได้จากพวงมาลัยเลยนะครับผม กระจกไฟฟ้าก็เป็นกระจกไฟฟ้ารอบคันนะ โอเคมีระบบการลื่นไถลให้นะครับนะเดี๋ยวไปดูภายใต้ห้องเครื่องกันดีกว่านะครับ ว่าตัวนี้เป็นตัว minor change เครื่องยนต์แล้วจริงไหมนะครับ มานะครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับ เพิ่งมีในรถปี 2016 ปลายปีและปี 2017 นะครับนะจะมาพร้อมกับระบบเกียร์ออโต้ CVT นะครับตัวนี้บอกเลยนะหน้าเดิม คานเดิมหมดนะครับนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อกอไม้แน่นอนนะครับเรื่องนี้เราการันตีนะครับถ้าตรวจเจอรับซื้อคืนเต็มจำนวนเงินนะครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับนะครับเครื่องยนต์ 1,500 cc ประหยัดมากนะครับก็ บอกเลยนะสำหรับใครหารถคันแรกไว้ใช้นะครับราคาประหยัดกว่าป้ายแดงนะครับ ประหยัดกว่าป้ายแดงไป 2-3 แสนบาทนะครับนะ 2-3 แสนบาทนะครับใครหารถคันแรกไว้ใช้ตอบโจทย์มากครับคันนี้นักศึกษาจบใหม่นะครับเพิ่งได้งานอายุงาน 4 เดือนอายุงาน 2 เดือนผ่านมาจุเป็นพนักงานประจำแล้วมีรายได้แค่ 13,000 14,000 บาทขึ้นไปสามารถซื้อได้เลยอ่ะแล้วพ่อค้าแม่ขายซื้อได้ไหมนะครับเพียงแค่มีหน้าร้านชัดเจนตรวจสอบได้นะครับนะ มีหน้าร้านชัดเจนตรวจสอบได้มีใบสัญญาเช่าทะเบียนการค้าทะเบียนพาณิชย์ statement รายการเดินบัญชีย้อนหลัง 6 เดือนนะครับหรือจะเป็นข้าราชการนะครับอยากหารถไว้ให้ลูกหลานใช้สักคันหนึ่งผมบอกได้เลยนะว่า Vios ตัวนี้ตอบโจทย์มากเพราะผ่อนอยู่เพียงแค่ 7,000 บาทนะครับตลอดสัญญานะครับนะสำหรับใครสนใจเจ้าคันนี้นะอย่างที่ผมบอกไปเลยเมื่อต้นคลิปนะครับนะโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 097 181 8000 ครับนะก็ติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่นะครับนะเดี๋ยวคลิปหน้าครับมีรถดีๆชงจะมารีวิวให้ฟังกันอีกครับผมนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ